เรียบร้อยแล้วครับกับไก่อบซอสเป็นไงครับน่ารับประทานไหมครับไก่นุ่มๆนะครับเนื้อเด้งๆนะครับแล้วก็เคลือบไปด้วยซอสนะครับ วิธีนี้นะครับทำง่ายนะครับแล้วก็อร่อยด้วยนะครับทำตามขั้นตอนผมได้เลยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาทำไก่อบซอสกันนะครับไก่อบซอสของเราวันนี้นะครับเราเลือกใช้ไก่ในส่วนของสะโพกนะครับส่วนสะโพกของเราวันนี้นะครับเราก็ทำการเลาะกระดูกออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เห็นไหมครับแล้วเราก็ทำการหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับหั่นเป็นชิ้นพอดีคำเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราทำไก่อบซอสนะครับเดี๋ยวเขาจะหดลงอีกนิดนึงนะครับ เวลาทำออกมาก็ได้ชิ้นกำลังสวยและก็น่ารับประทานนะครับในส่วนของเครื่องปรุงนะครับวันนี้เราใช้ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวสูตร1นะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็เกลือนะครับวันนี้เราใช้เกลือชมพูก็นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะครับวันนี้ก็ใช้เป็นพริกไทยป่นนะครับ ในขั้นตอนการทำไก่อบซอสนะครับเดี๋ยวเราจะทำการหมักไก่ก่อนนะครับซอสที่เราใช้ในการหมักไก่นะครับก็จะเป็นซอส ซีอิ๊วขาวสูตร1นะครับ1ช้อนโต๊ะเทลงไปเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยนะครับ เกลือชมพูนะครับค่อยๆเหยาะไปเลยนะครับไม่ต้องเยอะนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเพิ่มรสชาตินะครับด้วยพริกไทยนิดหน่อยนะครับ ค่อยๆเทไปเลยนะครับเดี๋ยวเราทำการคลุกเคล้านะครับให้ส่วนผสมนะครับของซอสเนี่ยเข้าไปอยู่ในตัวของเนื้อไก่นะครับคลุกเคล้านะครับให้ซอสนะครับเข้าไปอยู่ในเนื้อของไก่เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำการพักไว้สักครึ่งชั่วโมงนะก่อนที่เราไปทำการต้มกันนะครับ นำไก่ที่เราหมักไว้นะครับใส่หม้อแล้วก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับคลุกคลิกแล้วก็เดี๋ยวเราทำการต้มนะครับวิธีต้มนะครับก็จะต้มไปเรื่อยๆนะครับจนไก่เนี่ยเขานุ่มนะครับพอนุ่มเราก็จะเทน้ำออกนะครับ เห็นไหมครับ จะต้มประมาณ20นาทีนะครับเพราะว่าประมาณนี้ไก่เขาจะเริ่มนุ่มนะครับแล้วก็พอน้ำเดือดสักพักเนี่ยเราก็จะเทน้ำออกนะครับแล้วเราก็จะมาปรุงรสนะครับ เดี๋ยวเราไปเทน้ำออกเลยนะครับ โอเคครับก็เหลือประมาณขลุกขลิกนะครับแล้วเดี๋ยวเติมซอสลงไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับซอสน้ำมันหอยนะครับค่อยๆเทเลยนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ เทลงไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับไฟที่เราใช้นะครับก็จะเป็นไฟอ่อนเลยนะครับค่อยๆปรุงเลยนะตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ2ช้อนโต๊ะ ค่อยๆเทเลยนะครับแล้วเดี๋ยวใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับน้ำตาลทรายที่เราใช้วันนี้นะครับก็1ช้อนโต๊ะนะครับ ค่อยๆเทเลยนะครับ เดี๋ยวเราทำการคลุกเคล้านะครับให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากับตัวเนื้อไก่นะครับเดี๋ยวขอเติมน้ำซุปนะครับเข้าไปอีกนิดนึงนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะแห้งไปนิดนึงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะคลุกเคล้านะครับส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับ น้ำของซอสนะครับ ก็จะเคลือบที่ตัวของเนื้อไก่นะครับจะทำให้เนื้อไก่นะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็เคลือบไปด้วยซอสนะครับจะทำให้ดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราค่อยคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับตอนนี้นะครับเนื้อไก่นะครับเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะครับเคลือบด้วยซอสนะครับ ตอนนี้นะครับในครัวนะครับหอมฟุ้งไปด้วยไก่อบเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเพิ่มรสชาตินะครับด้วยพริกไทยนะครับค่อยๆเหยาะลงไปเลยนะครับ ไก่อบของเรานะครับ นุ่มและก็น่ารับประทานนะครับ เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะครับในการเคี่ยวนะครับแล้วก็ค่อยๆเคี่ยวไปนะครับ เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะครับเพราะตัวเนื้อไก่เนี่ยจะกระด้างนะครับและในส่วนไก่ที่เราใช้วันนี้เราก็เลือกใช้สะโพกไก่ที่เราทำการเลาะกระดูกออกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับขั้นตอนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วซอสนะครับก็เริ่มเข้มข้นมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปทำการจัดจานกันครับไปครับเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วครับกับไก่อบซอสเป็นไงครับน่ารับประทานไหมครับไก่นุ่มๆนะครับเนื้อเด้งๆนะครับแล้วก็เคลือบไปด้วยซอสนะครับ วิธีนี้นะครับทำง่ายนะครับแล้วก็อร่อยด้วยนะครับทำตามขั้นตอนผมได้เลยนะครับบอกเลยนะครับว่าอร่อยนะครับแล้วก็ไก่นุ่มด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจัดจานให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาชิมเนื้อไก่กันครับว่านุ่มอย่างที่ผมบอกไหมครับโอเคครับ เดี๋ยวเราราดซอสลงไปเลยนะครับเห็นไหมครับน้ำซอสนะครับเข้มข้นมากๆเลยนะครับ ค่อยๆราดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ขอชิมชิ้นนี้เลยนะครับ โอเค น้ำซอสหน่อยนะครับ ราดลงไปเลย แล้วก็เดี๋ยวแบ่งพอดีคำนะ โอเค นี่ครับ ชิ้นนี้นะครับคำนี้น่ารับประทานมากๆเลยนะครับเดี๋ยวขอทานก่อนเลยนะครับ ไก่นุ่มมากๆเลยนะครับแล้วก็หอมซอสมากๆเลยครับ ฉ่ำไปด้วยซอสเลย อร่อยมากๆเลยครับ แล้วก็มีรสชาติของพริกไทยนิดหน่อยนะครับนี่นะครับถ้าได้แครอทนุ่มๆนะครับหรือแตงกวานะครับจะทำให้เมนูไก่อบซอสของเรานะครับอร่อยเพิ่มมากยิ่งขึ้นเลยนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับท่านใดนะครับที่อยากให้ผมทำเมนูไหนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ